สาม
เทพลิขิตครับ
สองหนึ่งห้า
โอ้ยหาง โอ้ยหางโวย หางแกงเวิดวาดดึงโตแห้ง ออกข้างวะเออ ไฟออกข้าง ไปแล้วพาเลอร์ครับเทพลิขิต ของ เอ อี ซี หรือว่าพี่หลับขาวครับ
ไปมา อย่าขายนาเด้ออย่าขายนาเด้อ
ที่นี่เลย
ครับจังหวัดไทยกับเป็นเกลียวก้อนเขาเมฆ อ่ะหลุดกันครับทิศทางงามนะครับทิศทางงามทิศลาขาวคำหำดำ
การทางดีครับ
บ่มีผู้ใดซอยได้
เขาเมฆเรียบร้อยครับรอเวลาครับ พี่ราบขาว ที่ลี่เลย
ลุ่นแต่ออกมา
ฟ้านพระแก้วครับ ติดฐาน
ครับไปที่อีสานไม่ได้เด้อแล้วก็เสียงบอบ่แห้ง
เป็นไรวะ
จอ เสียงจอจอ
เบิร์กันนะครับเออ เหรียญไหลซ้ำไหนนะครับ ไหล บ่ทันได้เวลาไหล บ่ทันได้เวลา ไหล บ่ทันได้เวลา ไหล
ครับนี่คือบังไฟเสียงบอเพลงเนี่ย
ไหลอย่างเดียวเลยโอ้
ฐานลงตรงไหล
บางได้เวลาแล้วก็ยังไหลครับ
โอ้ ไหลยาว พาแล้วพาเลยล่ะครับองศาตามแห้ง ฟ้านพระแก้ว
ตกในใจหลาย
กอดก้อนเมฆ
ทำได้ไหม
หรือว่าหนึ่งเดียวหัวประบาลครับ
ในนามหลวงพระบาง เพราะฉะนั้นจงโชคดี
สาม
สองหนึ่งไป
ต้อมเขาต้อมเขา ต้อมเขา ดึงตัวแต่ว่าก็ไปได้
กับเป็นไฟที่ดึงโตบึดบึดบึด นะเห็นสำคัญนะ รูปลักษณ์รูปแบบในการไป
มันเก่งโต มันเสือกไปนั่นบ่
กับ
เขาเมฆเรียบร้อยครับ
ต่อไปขยับเลย
เดี๋ยวให้ไปวางแล้วก็กอดก้อนเมฆ
ความร่วมมือด้วย
ครับเมฆเรียบร้อยครับรอเวลา
ทำได้หลาย
ไพศาลเบิกฟ้าครับ
ให้สารเบิกฟ้าจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
หางแกงเบือดบาดดันไปต้อมเขาต้อมเขาต้อมเขา
ก่อนเขา อ่าคำนวณนะครับ
เออมีแต่ไฟหางแกง
ลูกอีกรอบนึง
หางออกไฟปวดสิย่านเสียงอยู่ไฟบ่เรีย
อ่าไฟเสียเรียกปลายหาง ครับเบิกกันไปเรื่อยๆครับ
เอาเป็นไฟที่การสปีดออกจากการช่วงแรกปลายหางออกมาเป็นรองให้รู้ว่านะครับ
ครับรอเวลาครับไพศาลเบิกฟ้าครับหางแกงเบือดบาด
ขอทีมงาน
อเฉลิมพลครับบวกดงบังยุงใหม่
สาม สองหนึ่งไป
ไป
ไปลูกไป
ที่นี่เลย
ที่นี่เลย มันมี
การเดินทางดีมากๆครับ
เบิ่งกันไปข้อมูลไผสิแมนข้อมูลไผสิแน่
เอาเมฆแล้วครับ
ดูยุคปัจจุบัน
รอเวลาครับขอเมฆ
ไฟพร้อมพี่น้องพร้อมความปลอดภัยทุกหม่องทุกบอลเรียบร้อยนะครับ ขอให้ทีมงานกุจูกระจาจงโชคดี
จุกกระจาครับ
สาม สองหนึ่งไป
ไปทางเขาออดหลอดบ้านนี่
ตามเวลาเรียบร้อยครับ
ใครเนี่ยจะพักผ่อนสำเร็จ ตอนไอเล่ พี่น้องคุยกันเลยนะครับกับบังต่อไป
ไปเลยไปเลยครับ
ฟอร์ดหอมแดงคุยกันเลยครับโอ้ยว่า
เลยเขาเผาเขาซอย
เออ
บ่สมขึ้นมา มาเฮ็ดพอคักแท้น้อง เจ้าพาชายอื่นเข้าห้อง
รอเวลาครับกระจุกกระจาบ
ห้องกะห้องทำได้ไหมสามสิบหกสิบ สามสิบเจ็ดสิบตามที่พ่อใหญ่แดได้ยิน
ฟอร์ดหอมแดงครับ
ขอที่ท่านจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ลงไป
โอ้
อ่าโอ้ยลมน้อยๆนะครับ
ออกลมแต่ว่าก็ไปได้อยู่ครับ
ไปเชิดไปลูกเชิดไปเชิดไป เชิดไปเชิดไป
ความเมฆเรียบร้อยครับรอเวลาครับฟอร์ดหอมแดงครับ
ช่วงไปไปไปเบิดไปเกิดขึ้นได้สบายมากนะครับเบิ่งกันไปนะครับ
โชคดีสาม
วุฒิชัยเบิกฟ้าครับ
สองหนึ่งไป ไปลูกไป ไปวุฒไป ไปอีก ไปครับครับ
ออกลมหน่อยนึงครับวุฒิชัยเบิกฟ้าแต่ว่าก็ไปถึงท่าน
กับนายองค์นะครับนายองค์อยู่ในสนามบอล กับนายองค์ เหล่าขาวขวดน้อยลังหนึ่งน้ำแดง แพ็คใหญ่แพ็คหนึ่งนะครับ ที่นี่เลย
รอเวลาครับ วุฒิชัยเบิกฟ้า จันดีเบิกฟ้าครับ
สาม สองหนึ่งไป จ้องคอยแล้วละหาเงิน ไปคือทิศทางร่วมมากนะครับ
ที่นี่เลย จันดีเบิกฟ้า
สติตัวดี
การในทางดีครับ
ออกจากฐานงามทิศทางเยี่ยม
กองเมฆเรียบร้อยครับรอเวลาครับ
จากราคาสี่สิบ เจ็ดสิบห้าสี่สิบแปดสิบ
เทพพูนทองครับ ดันไป
ยี่สิบหกสิบ สามสิบหกสิบ
การเดินทางดีครับ เยี่ยมยอดครับ แมนยูโว สุดยอดการเดินทางครับ
ทำไมไม่ออกจากฐานหมุนออกจากจับจับเอาความเร็วเป็นเกณฑ์มาหาไว้สูงเป็นแบบ โยกหาหมอประมาณเจ็ดแปดเก้าห้าสิบ วางหาเอ๊ะ
งามครับ รอเวลาครับเทพคูณทอง ทางดีครับอยู่มองว่าครับ
ผลงานจบ โชคดี
เคยอุทุมพรครับ
สาม สองหนึ่งไป
เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ด ไปได้บ่
ส่วนไฟออกสองเลย
ก็ค้างอีกเลย โอ้ย เบิ่งตอนลงเด้อบัน
อ่ะ หัวคุณป้าก่อนหัวคุณป้าก่อนครับระวังน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ตัดฉากแล้วนะครับตัดฉากแล้วครับผม
โอ้
ของปลอดภัย
ผ่านแล้วผ่านเลยครับ
กับบอกพี่บอกน้องว่ามันไปมันเข้าน้ำเกลือ
หลายผลงานทำไมของท่านนายกบัตร
คำไผ่ครับ
สาม สองหนึ่งไป
ไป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 ไม่ได้
องศา
องศาพอประมาณครับ ขอเมฆเรียบร้อยครับ คำไผ่ทะลุฟ้า
ธรรมดานะครับ ของที่เขาเรื่อย
ไหลบ่เนาะ หลุนองศา หลุนว่ามันจะเปิดไว้บ่ครับคำไผ่ทะลุฟ้าครับรอติดตามครับ
จงโชคดี
สอสว่างครับ
สาม สองหนึ่งไป
ดันไป ดันไปดันไปไปมันสุดไปมันสุดไปมันสุด ที่รี่เลยไปถือข้างพร้อม
ผู้ลางคนบริกรรมกันไล่จ้อย อ่ะหลุดไหมครับพอเป็นเกลียวแล้วนะ
เกี่ยวเนี่ยอย่าดอกอย่าดอก
เออ
สามสิบผ่าน
เออโยกโยก
อย่าต่ำจนเกินไปสอสว่าง
โยก เออเอา
เออ
งาม
สี่สิบ มา หาหมอนอน
ให้ตำแหน่งที่หมอพ่อหมอพอจอเลย
หางดี
หางดีครับรอเวลาครับสอสว่าง
แต่งตัวเร็ว
อ่างศิลาครับ
คุณทำได้ไหมเลขกำกับ ขอให้ทีมงานจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ดันไป เที่ยงจอกก่อ ที่รี่เลยขึ้นเที่ยงปานยัง สุดยอดกันเดินทางครับอ่างศิลา
ผมนิมิตจักร
ป่าละคือกัน เบิ่งยาก อ่ะเอาไปเปิดแล้ว ไปละ โอ้พี่ อ่ะรอเวลาครับ
ตกใกล้ๆพอประมาณ
เกแดครับหรือว่าธนพัฒน์เบิกฟ้าก็ธนพัฒน์ธนพัฒน์การสั่ง
ผลงานตรงบน สาม สองหนึ่งห้า
ไปได้ครับ เกแดหนึ่งครับหรือว่าธนพัฒน์เบิกฟ้าธนพัฒน์การช่าง เที่ยงที่รีเลยครับ
การเดินทาง ดีมาก
พัฒนา นี่ขนาดพอแล้วพอเอง
สิ่งทางยืนเดี๋ยว
เดี๋ยวดอก อ่ะรอเวลาครับธนพัฒน์ การช่าง
พลาจงโชคดี
บนพลาครับ
สาม สองหนึ่งไป
โอ้เป็นดีแล้วไฟมือเนี่ย ติดฐานหน่อยนึงครับ ที่รี่เลย อืม แก้มือมือว่านป่ะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวมาเลยโอเค
ใส่ละ ไปดีกว่า
ไป
เติดเรียบร้อยโอ้งามมือเนี่ย
สามบังสี่บัง
ลงใกล้ๆทำเวลาได้เยอะๆปฏิญาเทพสมพรบวกเจแนนสังเวยจบ
เทพสมพรครับ
โชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ดันไปดันไปไปไปไม่สุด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 
โอ้ หมุนมาเต่าหักกันไปไป
ตามเขา
อ่าดันไปลูกดันไปตัวเลขสูงลูก กับเป็นไปที่ออกจากฐาน ลงพอประมาณได้เด้อ
เออองศาดีแล้ว
ไปครับ ราคาสูง
เอา
สิมองเห็นมองมักเลย มันก็เป็นรอบ
สวยสวยครับ เอา
กับคนดำปื้อเลยนะ
ไม่ยังดอกเดี๋ยวดอก
ควันดำปื้อเด้อนายมื้อนี้
อากาศมันดีสิดอก อืม เอา ข้อดีแห้งครับ ครับรอเวลาครับ
ครับผม
โอเคครับ
ขออนุญาตนะครับ มาผมไปก่อนนะครับผมไปก่อน สูง ลดแรงไกล ได้ไหล ขอทีมงาน จบโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไปนะกูแกงสวยๆนะไปสิ
ดันไปไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ดันไป
โอ้ยหามึงเลยปีนหน้าปีนหลังอยู่
โอ้ ออกออกนมหน่อยนึงครับ
โมโนโมโนโมโนคือว่าองศาดี
ดีกว่าเทศพรนี่เลยเนาะ
แมน
อ่าไปได้ครับ
ว่าแต่ว่าอย่าลากโดน คอใหญ่ไว้คอใหญ่ไว้ลูกคอใหญ่ไว้
ครับผม
ดีมากเอาละ
เบนออกเบนออก ติด โอ้ขึ้นหลายแต่ เปิดได้แล้ว โอ้ย เอา เอาสาวพอประมาณ ราคาบ่สูงดอก